ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้นะครับแล้วก็ เป็นเวลาที่เราทุกคนได้มาหาพระเจ้านะครับเป็นเวลาที่เราทุกคนได้พบพระคุณความรักของพระองค์นะครับเป็นเวลาที่ทุกคนได้ตื่นเต้นกับพระเจ้านะฮะพี่น้องครับพระเจ้า ความรักของพระเจ้าเป็นความเรียบง่ายมากๆครับในชีวิตของเรานะ พระเจ้าจะทรงสำแดงความรักของพระองค์ในแต่ละวันในแต่ละเวลากับชีวิตของเราเสมอนะครับในการดำเนินไปกับพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกคนเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เราเชื่อใช่ไหมครับขอบคุณพระเจ้านะครับเอเมนครับใน เช้านี้ครับเราจะมาดูในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ใจสั้นๆนะครับอยู่ในปฐมกาลนะครับ ปฐมกาล บทที่3นะครับปฐมกาลบทที่3ปฐมกาลบทที่3ข้อที่1นะครับ จนถึงข้อที่1จนถึงข้อที่1จนถึงข้อที่13นะครับ ปฐมกาลบทที่3นะครับ ข้อที่1จนถึงข้อที่13นะครับผมจะให้พี่น้องฟังนะครับ ในบรรดาสัตว์ป่าที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นงูฉลาดกว่าหมดมันถามหญิงนั้นว่าจริงหรือ ที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินผลจากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ หญิงนั้น จึงตอบงูว่าผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้ เรากินได้ เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่ อยู่กลางสวนนั้นพระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินหรือถูกต้องเลย มิฉะนั้นจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า เจ้าจะไม่ตายจริงดอกเพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าเจ้ากินผลไม้นั้นวันใดตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าคือสำนึกในความดีและความชั่วเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่า เห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดู ทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญาจึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีกินด้วยเขาก็กินตาของเขาทั้งสองนั้นก็สว่างขึ้นจึงสำนึกว่าตนเปลือยกายอยู่ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็น เครื่องปกปิดร่างไว้ เวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาก็ หลบซ่อนด้วย หลบซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้ในสวนนั้นให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้า พระเจ้าตรัสเรียกชายนั้นและตรัสถามว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ชายนั้นทูลว่าข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็เกรงกลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัวเสียพระองค์จึงตรัสว่า ใครเล่าบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกายเจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามมิให้กินแล้วนั้นหรือชายนั้นทูลว่าหญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์นั้นส่งผลไม้นั้นให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงรับประทานพระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่าเจ้าทำอะไรไปหญิงนั้นทูลว่างูที่ล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน ถ่ายกับพระเจ้าด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าพระเยซูขอพระยาสุขของพระองค์จะทรงโปรดเคลื่อนอยู่ท่ามกลางเราขอพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นการนำชีวิตของเราให้เรามองเห็นและจงดำเนินชีวิตที่จะระมัดระวังตนเองมากขึ้นในการล่อลวงในสิ่งต่างๆและดำเนินชีวิตที่จะอยู่ในความมั่นคงของพระเจ้าขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาความเข้าใจอย่างล้ำลึกของพระองค์อยู่ท่ามกลางเราทุกคนทั้งผู้กล่าวและก็ผู้ฟังขอฝากเวลานี้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนครับ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็น่าจะคงได้เคย ฟังคำแบ่งปันหรือได้เคยได้ยินนะครับกับพระเจ้าตอนนี้ในเรื่องของอาดัมกับเอวาในความผิดพลาดในการที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องครับพลาด คำว่าพลาดหรือคำว่าผิดพลาดเนี่ยคือสิ่งที่เราเองไม่ได้คาดคิดเอาไว้ พลาดคือสิ่งที่เราเองไม่ได้คาดคิดเอาไว้หรือ พลาดเนี่ยไม่ได้สิ่งที่เราตั้งใจที่จะพลาด ใช่ไหมครับพี่น้อง ความผิดพลาดเนี่ยไม่ได้สิ่งที่วันนี้เราตั้งใจที่จะให้สิ่งเนี่ยพลาด ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับความผิดพลาดบางอย่างของมนุษย์เรานะครับอยู่ได้นานอยู่ได้ตลอดชีวิตของเราบางทีตายไปแล้วก็ยังอยู่เพราะว่าอะไรครับสมัยก่อนความผิดพลาดเนี่ยเมื่อมันอยู่หรือเมื่อมันเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นแค่รู้กันแค่คนหรือว่าแค่จำนวนไม่กี่คนเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ส่งผลทำให้มันอยู่ระยะยาวเพราะว่าอะไรฮะถ้ามีคนถ่ายคลิปของเราใช่ไหมครับลงในโซเชียล ลงในเฟซบุ๊กลงในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ความผิดพลาดนั้นจะคงอยู่ และมีหนำซ้ำนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราที่ไม่ได้หวังดีกับเราเข้ามารุมด่าเราปัจจุบันนี้จึงทำให้มันเกิดความผิดพลาดที่คงอยู่ตลอดไปได้ นะครับคงอยู่ตลอดไปได้พี่น้องครับความผิดพลาดบางอย่างก็ส่งผลกับเราแค่ในชั่วระยะหนึ่ง แต่เมื่อเราผิดพลาดบางอย่างก็ส่งผลต่อ ชีวิตของเราอนาคตของเราครอบครัวของเราการงานของเราหรือว่าต่อส่งผลต่อเราระยะยาวไปเลยก็ได้นะครับวันนี้นะครับแต่พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยทำให้เราได้มองเห็นความผิดพลาดของอาดัมกับเอวา ทำให้เราได้มองเห็นความผิดพลาดของอาดัมกับเอวาที่ส่งผลมาถึงเราทุกวันนี้ นะครับส่งผลมาถึงเราทุกวันนี้แต่พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า แต่ขอบคุณพระเจ้าว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่สามารถลบความรักของพระเจ้าได้ ความผิดพลาดเนี่ยไม่สามารถลบความรักของพระเจ้าได้นะพระบิดาจึงส่งพระบุตรลงมาตายแทนเราชำระบาปแทนเราและให้เราได้มีส่วนในแผ่นดินสวรรค์นะครับขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะครับที่วันนี้เนี่ยความรักของพระเจ้ายังคงอยู่นะครับความรักเนี่ยแต่ความรักเนี่ยลบความผิดพลาดได้นะแต่ความผิดพลาดเนี่ยลบความรักไม่ได้นะครับขอบคุณพระเจ้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้มนุษย์ทุกคนยังต้องมีวันที่อาจจะผิดพลาดได้เพราะว่าไม่มีคนไหนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ เรียกว่าไม่ผิดพลาดเลยใช่ไหมครับเราทุกคนต่างล้วนมีโอกาสที่จะผิดพลาดเพราะเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอเราเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัดฉะนั้นวันนี้เนี่ย จากพระธรรมตอนนี้ครับทำให้เราได้เรียนรู้เพื่อที่จะปกป้อง ชีวิตความเชื่อของเรา ไม่ให้เราผิดพลาด ผมหนุนน้ำใจพี่น้องในเช้านี้ ในว่าปกป้อง ที่จะไม่ให้เราผิดพลาดนะครับ ปกป้องความผิดพลาดนะครับปกป้องความผิดพลาด จากพระธรรมจากพระวจนะตอนนี้นะครับเราจะเรียนรู้ว่าการปกป้องที่จะไม่ให้เราผิดพลาดได้อย่างไรครับข้อที่หนึ่งครับ เพื่อที่ไม่เราผิดพลาดนะครับข้อที่หนึ่งก็คือไม่ฟังคำลวง ปฏิเสธคำชวน ไม่ฟังคำลวงปฏิเสธคำชวนพี่น้องเคย น่าจะเคยได้ดูโฆษณาชวนเชื่อใช่ไหมครับโฆษณาชวนเชื่อในทีวีในเสียงตามสายหรืออะไรต่างๆก็ตามที่เราเห็นว่าโห ยามหัศจรรย์ กินภายในเดือนเดียวมะเร็งหายได้ใช่ไหมครับโอ้โหมะเร็งหายเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเราเปิดในทีวีไปเนี่ยครับเราจะเจอแบบพวกเครื่องออกกำลังกายโอ้แซมใช่ไหมครับเครื่องนี้ดีมากๆเลยออกกำลังกายไม่กี่นาทีเนี่ยพุงก็ลดลงแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกว่าโอ้โหแบบเป็นโฆษณาที่ชวนเชื่อใช่ไหมครับหรือว่าพูดถึงครีมต่างๆก็ตาม เครื่องบำรุงผิวต่างๆโอ้โหครีมนี้ดีมาก ทาภายในวันเดียวขาวทันตาเห็นใช่ไหมครับขาวทันตาเห็นและที่สำคัญเลยนะครับถ้าท่านสั่งภายใน1ชั่วโมงนี้ จากราคาเต็ม 10,000 บาทลดเหลือ990 บาทส่งฟรีด้วยครับแถมกระเป๋าหนังสุดเก๋โอ้โห พี่น้องครับเราเจอโหเจอโฆษณาแบบนี้เยอะมาก โฆษณาแบบนี้เยอะมาก ในปัจจุบันนี้นะครับ เพื่ออะไรครับโฆษณาแบบนี้เพื่อตกหลุมพรางของการตลาด ตกหลุมพรางของการตลาด นะครับแต่มารร้ายงูร้ายตัวนี้นะครับล่อลวงเราให้ตกหลุมพรางของความบาป ของความบาป พี่น้องครับตกหลุมพรางของความบาปนะครับเสียงของมารงูร้ายเนี่ยก็มาล่อลวงเราก็มาเชิญชวนของเราก็มาล่อลวงเชิญชวนอาดัมกับเอวาใช่ไหมครับมาล่อลวงเชิญชวนอาดัมกับเอวาพี่น้องจำเป็นมากที่เราจะไม่ต้องฟังคำลวง และปฏิเสธคำชวนในการที่จะให้ทำสิ่งที่บาปสิ่งที่ไม่ดี เราควรจะต้องคิดตระหนักให้ดี มารซาตานก็บอกว่าจริงหรือพระเจ้าตรัสห้ามจริงหรือใช่ไหมครับและก็บอกกับเอวากับอาดัมว่าเจ้าจะไม่ตายจริงดอก เจ้าจะไม่ตายจริงดอกถ้าวันหนึ่งเจ้ากิน ตาใจเจ้าจะสว่างขึ้นเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าสิ่งที่มาล่อลวงในความเป็นอาดัมเอวาคืออะไรครับ เจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า เจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าทำไมครับเป็นเหมือนพระเจ้าเป็นยังไงครับเป็นเหมือนพระเจ้าก็คือเป็นผู้ที่ควบคุมทุกอย่างได้ เป็นผู้ที่รู้จักทุกอย่างเป็นผู้ที่มีความดีงามความเข้าใจทุกอย่างเป็นผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ ถ้าเจ้ากินเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า ถ้าเจ้ากินเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าเมื่ออาดัมถูกการเชิญชวน เขาไม่ได้ปฏิเสธเชิญชวนแรกๆเขาก็ฟังคำของพระเจ้าดีแต่เมื่อเขา ไม่ปฏิเสธคำชวน นั้นและคิดตามครับ ตัวของ อาดัมกับเอวาเนี่ยก็ได้บอกว่า จริงๆนั้นเนี่ยต้นไม้นี้ก็เป็นข้อที่6บอกว่าเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้น่ากินใช่ไหมครับ จากตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าน่ากินนะ เมื่อเขาถูกคำชวนก็ถูกล่อลวงออกไปว่าเขาเห็นแล้วอ๋อใช่ต้นไม้นี่น่ากินนะ และน่าดูด้วย ทั้งเป็นต้นไม้มีเริ่มมีเหตุผลของตนเอง เริ่มมีความอยากของตนเองเริ่มมีความปรารถนาเริ่มมีเสียงของตนเองเกิดขึ้น พี่น้องครับเราจะไม่ฟังคำเชิญคำล่อลวงของมารซาตาน ไม่ฟังคำเชิญชวนของมารซาตานและไม่ฟังคำล่อลวงของเสียงตนเอง ใจตนเองด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะว่าคำล่อลวง หรือคำเชิญชวนเหล่านี้มีผลต่อความคิดมีผลต่อความรู้สึกและมีผลต่อการตัดสินใจของเรา ฉะนั้นครับวันนี้เราต้องปฏิเสธก่อนเชิญชวน เราต้องปฏิเสธความบาปก่อนที่จะรับคำเชิญชวนก่อนที่จะใช้หูของฟังก่อนที่จะคิดว่าไม่เป็นอะไรนะ ฟังนิดเดียวไม่เป็นอะไรนะทำนิดเดียวไม่เป็นอะไรนะเราแค่ลองนิดเดียวเราต้องตัดสินใจปฏิเสธตั้งแต่ ก่อนที่จะรับคำเชิญชวนเอเมนไหมครับพี่น้องครับ สิ่งนี้สำคัญมากๆเพื่อที่เราจะไม่พลาดเพื่อที่เราจะไม่ตกหลุมพรางเพื่อที่เราเองนั้นจะไม่จะต้องตกอยู่ในข่ายของความบาป วันนี้จึงจำเป็นมากที่เราต้องเลือก ฟังเสียงให้ดี เลือกฟังเสียงให้ดี นะครับและเมื่อเราเป็นแกะของพระเจ้าเราจำเป็นต้องฟังเสียงของพระเจ้ายอห์นบทที่10ข้อ27บอกว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้นและแกะนั้นตามเรา สิ่งที่ต้องตามคือพระเจ้าครับ เสียงที่เราต้องตามคือเสียงของพระเจ้าไม่ใช่เสียงของเราไม่ใช่เสียงการล่อลวงไม่ใช่เสียงของคำเชิญชวนที่ให้เขาออกจากทางของพระเจ้าออกจากความ ดีงามของพระเจ้า ออกสิ่งต่างๆพี่น้องวันนี้ต้องตัดสินใจเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมารซาตานก็วนเวียน ดุจสิงห์คำรามใช่ไหมครับ รอบตัวเราดุจสิงห์คำรามเลย ทำไมครับ เมื่อสิงโตคำรามน่ากลัวนะครับพี่น้องลองคิดว่าถ้าวนเวียนรอบตัวเรา ถ้าพี่น้องอยู่ไปเข้าไปในป่าและพี่น้องไปเจอสิงโตตัวนึงเจอเสือตัวนึงอ่ะ แล้วมันแค่ยังไม่ต้องมาประกบเรานะยังไม่ต้องมาจัดการเรานะหรือกัดเรานะแค่มันเดินเข้ามาแล้วเราเห็นนะแค่มันคำรามอ่ะเราก็กลัวแล้ว พี่น้องครับเราก็กลัวแล้วเหมือนกันอย่างนั้นมาซานมันจะทำเหมือนเสียงของมารซาตานจะทำให้เรากลัว จะทำให้เราพลาดจากทางของพระเจ้าจะหลอกลวงเราเสียงของมารซาตานจะล่อลวงเราเสียงของความบาปจะทำให้เราออกจากทางของพระเจ้าจะยั่วยวนเรา และคิดว่าทำให้เราคิดว่ามีความสุขจริงๆแล้วไม่เลย วันนี้สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องยึดเสียงของพระเจ้า ยึดความจริงของพระเจ้า เสียงของมารซาตานอย่างที่บอกทำให้เราสงสัย นะแต่เสียงของพระเจ้านำมาซึ่งทางแห่งความปลอดภัยการชูใจและการช่วยเหลือ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องครับนี่คือข้อหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะไม่พลาดจากทางของพระเจ้านะครับปกป้องชีวิตของเราไม่พลาดในทางของพระเจ้าไปคือไม่ฟังคำล่อลวงไม่ ฟังคำลวงปฏิเสธคำเชิญชวนของมารนะครับข้อที่2นะครับรองสุดท้ายคือยึดคำสั่ง และความจริงของพระเจ้า สิ่งที่จะช่วยทำให้เราปกป้องเราไม่ผิดพลาดนะครับก็คือเราต้องยึดคำสั่งของพระเจ้าและยึดความจริงของพระเจ้า พี่น้องครับสิ่งที่เป็นปัญหาในความเชื่อ คือการที่ คริสเตียนไม่รู้จักความจริงของพระเจ้า ปัญหาของความเชื่อคือที่คริสเตียนเนี่ยไม่ได้รู้จักความจริงของพระเจ้า ความจริงของพระเจ้าคืออะไรครับ พระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงดูแลเราได้พระเจ้าควบคุมได้ แม้ว่า เมื่อเรารอคอยพระเจ้าเราจะเห็นการช่วยเหลือจากพระเจ้าเสมอในทางของพระเจ้าเป็นทางที่ถูกต้องดีงามและมีผลปลายทางที่ดี ใช่ไหมครับมีผลปลายทางที่ดีเมื่อเราอยู่ในทางของพระเจ้าแต่ในเวลานี้เนี่ย หญิงนั้นและอาดัมเองก็ไม่ได้ยึด ความจริงของพระเจ้าไม่ได้ยึดคำสั่งของพระเจ้าด้วยนะ เขาไม่ได้ยึด เขากลับคล้อยตามเมื่อเขาฟัง งูพูดฟังมารร้ายพูดฟังคำล่อลวงฟังคำเชิญชวนกลับรู้สึกคล้อยตาม แล้วก็ก็น่ากินนะ และเขาไม่ถือสิ่งนี้ไว้ พี่น้องครับเมื่อเราต้องตัดสินใจบางเรื่อง ในชีวิตของเรา บางเรื่องเราตัดสินใจง่าย บางเรื่องเราเห็นดำเราเห็นขาวชัดเจน แต่บางเรื่องที่เป็นเทาๆบางครั้งเราตัดสินใจยาก แต่ผมอยากให้กำลังใจหนุนน้ำใจพี่น้องทุกๆคนนะครับว่า พระวจนะของพระเจ้าเป็นจริง ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริง การรับรองของพระเจ้าพระองค์จะทรงโปรดรับรองชีวิตของเราพระองค์จะทรงโปรดดูแลชีวิตของเราแม้ว่าบางครั้งตัดสินใจยาก อาจต้องสูญเสีย อาจต้องมีความบาดหมาง อาจต้องมีแรงกดดันมากๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องเลือกพระเจ้าก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของความสุขสบาย แต่ให้วันนี้เนี่ยขอให้เรายึดหลักการของพระเจ้า ดำเนินอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ให้เราเชื่อมั่นคงในความจริงของพระองค์ อย่าปฏิเสธความจริงของพระเจ้า อย่าปฏิเสธกฎเกณฑ์ของพระเจ้า วันนี้เมื่อเราเลือกที่จะเดินในทางของพระเจ้าเราอาจต้องเจอแรงเสียดทานของโลกนี้เราต้องเจอแรงกดดันจากครอบครัวที่เขาไม่ได้เห็นด้วยหลายอย่างที่เราต้องเผชิญอยู่ขอดุลน้ำใจพี่น้องว่าให้พี่น้องเลือกแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน และพระองค์ทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ สังเกตพระเจ้าตอนนี้ไหมครับว่าให้เราเลือกที่จะกับพระเจ้าก่อน และคนที่จะช่วยเหลือเราอวยพรเราคือพระเจ้าไม่ใช่ตัวเราเองทำได้นะครับ แต่คือเพราะเป็นคำสัญญาเป็นคำมั่นพระเจ้า เป็นสิ่งที่เราเองต้องดำเนินไปกับพระเจ้าขอวันนี้ให้เราเป็นคนที่เป็นคริสเตียนที่จะปฏิบัติ เชื่อจริงๆทำตามจริงๆบนหลักการของพระเจ้า บนหลักการของพระเจ้าทำตามจริงๆเพื่อที่วันนี้เรานั้นจะอยู่ในความปลอดภัยอยู่ในการอวยพรของพระเจ้านะครับเขาบอกมีครอบครัวหนึ่งนะครับเขาได้พาลูกๆเนี่ย ไปเที่ยวสวนสนุกกัน แล้วถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วนะครับคุณพ่อก็เลยบอกลูกๆว่า ไปลูกเราจะไปทางนี้ เราจะไปทางนี้นะครับ เราจะไปทางนี้ก็แตะปากแล้วก็พาลูกไปให้ พี่ ให้คุณแม่แล้วก็พี่นำหน้าแล้วก็มีลูกชาย ดำเนินตามกันไป นะและช่วงระหว่างเดินกันไปเนี่ยลูกคุณพ่อเนี่ยต้องพูดบ่อยครั้งมากว่าเดินไปข้างหน้าลูกเดินไปข้างหน้าลูกเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าอย่าหยุดเพราะว่า จะมีสิ่งรอบข้างทั้งเสียงสวนสนุกทั้งของกินทั้งของเล่นต่างๆแล้วก็มีการเบียดเสียดคนมากเลยมีการเบียดเสียดคนมากมาย เบียดเสียดคนเยอะมากและการเดินกลับบ้านนั้นเป็นวันที่เหนื่อยมาก เป็นวันที่เหนื่อยมากและคุณพ่อคนนี้ก็ไม่ได้เข้าใจมากเลย ว่าทำไมเนี่ย เรื่องแค่นี้ ทำไมลูกเนี่ยถึงทำไม่ได้ต้องให้พูดบ่อยครั้งมาก ถึงจะเดินออกจากตรงนั้นและมาถึงบ้านได้ แล้วคุณพ่อท่านนี้ครับเขาก็สงสัยแล้วก็เลยกลับมาคิดใคร่ครวญแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า และเขาได้พูดประโยคนี้ว่าและผมก็คิดได้ว่า คุณพ่อคนนี้ก็เลยบอกว่าและเขาเองก็คิดได้ว่า บ่อยครั้งแค่ไหน ที่ตัวผมเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกชายของผม บ่อยครั้งแค่ไหนที่ตัวผมเนี่ยหันเหออกจากการฟัง เชื่อฟังเพียงเพราะว่าถูกล่อลวง เพียงเพราะว่าถูกทดลองให้แสวงหาสิ่งที่ผมต้องการ มากกว่าทางของพระเจ้า มากกว่าทางของพระเจ้า พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย ขอพระบิดาขอพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงสัญญาว่าจะนำเรา ผ่านช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ร้ายและ ในการตัดสินใจของเราเนี่ยขอให้เราวางใจติดตามพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าฟังเสียงของพระเจ้าและมั่นคงอยู่ในเส้นทางของพระเจ้ายึดหลักการของพระเจ้าไว้เอเมนไหมครับนี่คือข้อ2นะครับข้อที่3ครับ สิ่งที่จะปกป้อง ไม่ให้เราพลาดนะครับก็คือ ไม่ฟังคำลวงนะครับปฏิเสธคำเชิญชวนนะครับข้อที่1ข้อที่2ก็คือให้เราเองนั้นยึด คำสั่งของพระเจ้าความจริงของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตข้อที่3คือให้เราได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอก ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอก แกะของเราย่อมฟังเสียงของเราใช่ไหมครับและเขาก็จะทำตามเราใช่ไหมครับเมื่อเราเชื่อเมื่อเรามีกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเรามีความจริงของพระเจ้าก็ขอให้เราดำเนินไปทางนั้น ทำแบบนั้นถ้าวันนั้นนะครับอาดัมเอวา ถ้าวันนั้นอาดัมเอวาทำในสิ่งที่พระเจ้าบอก สิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้างครับ สิ่งแรกก็คือ จะไม่ตายครับ จะไม่ตายหมายความว่าไงคือ พระเจ้าบอกว่า ถ้าเจ้ากินเนี่ย ผลไม้เนี่ย ต่างๆเนี่ยเจ้ากินได้หมดเลยเว้นแต่ผลไม้ต้นนี้ ถ้าเจ้ากินหรือแตะต้องเจ้าจะต้องตาย จะเกิดความตายเกิดขึ้น สิ่งต่อมาคือ ความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้า จะ ไม่เหมือนเดิม นะครับ ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้าจะไม่แนบสนิทกันเหมือนเดิมเพราะว่ามีความบาป และเมื่ออาดัมเอวากินเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาเปลือยกายใช่ไหม เขาเปลือยกายอยู่ เขาก็จะเปลือยกายและเขามีความกลัว เมื่อพระเจ้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นต่ออาดัมเอวาคือเขามีความกลัวพระเจ้า เกรงกลัวพระเจ้า เกรงกลัวพระเจ้า นะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือ เราจะไม่ต้องรับผลแห่งความเชื่อหรือ เราจะไม่ต้องรับผลในการไม่เชื่อฟังหรือผลของความบาป นะครับคือวันนี้เนี่ยเมื่อเราทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกเนี่ยเราจะไม่ต้องรับ ผลสิ่งเหล่านี้เลยครับ ผลของความบาปที่มาถึงทุกวันนี้เราจะไม่ต้องรับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีประโยคหนึ่งที่บอกว่าการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนี่ยง่ายกว่าการตามไปแก้ไขปัญหา หรือ การกลัวปัญหาที่จะตามมาก็ช่วยให้เราปลอดภัยมากกว่า พี่น้องครับหนุนใจพี่น้องในวันนี้คือให้เราเรียนรู้ที่จะ ยึดมั่นในหลักการของพระเจ้าเรียนรู้จะเลือกที่จะฟังเสียงของพระเจ้ามากกว่าฟังเสียงคำล่อลวงมากกว่าฟังเสียงคำเชิญชวนของมารซาตาน ของความผิดบาป และดำเนินชีวิต ในการยึด คำสอนของพระเจ้ายึดคำสั่งของพระเจ้ายึดความจริงของพระเจ้าและสุดท้ายคือการทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกเราก็จะไม่ต้องรับผล ของความบาปนั้นในชีวิตของเราพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับพระเจ้าพระบิดาอธิษฐานกับพระองค์ในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรอยู่ท่ามกลางเราและขอให้เราดำเนินชีวิตที่จะดำเนินไปกับพระเจ้า โดยที่เราเองนั้นจะผิดพลาดและอยู่ในพระคุณน้อยที่สุดขอทรงโปรดเมตตาพระพรขอพระองค์จะทรงโปรดเมตตานำขอพระองค์จะทรงโปรดเราเองนั้นจะดำเนินไปกับพระเจ้าโดยการที่จะฟังเสียงของพระเจ้ามากกว่าฟังเสียงของคำล่อลวงมากกว่าคำเชิญชวนของมารซาตานเราจะดำเนินไปกับพระเจ้าดำเนินยึดหลักคำสั่งของพระเจ้ายึดหลักความจริงของพระเจ้าและดำเนินกับพระเจ้าที่จะกระทำตามพระวจนะของพระองค์กระทำตามสิ่งที่เรารู้กระทำตามในสิ่งที่พระเจ้าบอกเพื่อที่วันนี้เราจะไม่ต้องตกอยู่ในบ่วงแล้วของมารซาตานขอพระองค์ทรงปกป้องกันและกันไว้และขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเราทุกคนในเช้านี้ขอบคุณพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ